สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง @9 Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ
แต่เรื่องไอ้เหล็กลงเหล็กไหลอะ ที่มันคิดว่ามีเรื่องเหล็กลงเหล็กไหลคนนั้นคนนี้จะเอาเหล็กลงเหล็กไหลมาทำอย่างนั้นอย่างนี้เอาอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหมดเลย มีเยอะ สิ่งที่มันสงสัย สิ่งที่มันทำให้ทุกวันเนี้ยมันย่ำแย่ทุกวันเนี่ย มันเกิดมาจากตัวมันทั้งนั้นเลย ไอชาติหมาไอจิ้งหมาเกิดเนี่ย พูดเท่าไหร่ก็ไม่สะใจ ผมด่าคนไม่เป็นครับบอกตรง ผมด่าคน เมื่อก่อนอะ ผมด่าได้ไม่ถึง10 คำหรอกครับ มือผมไปแล้ว เดือดเลยครับบอกตรงเมื่อก่อนอะผมเป็นคนใจร้อนครับลุงพลเป็นคนใจร้อน แต่ความใจร้อนมันก็มี ขีดจำกัด คนเราถ้าไม่มีเหตุผล คนเราถ้าคุยด้วยเหตุผลไม่ได้ มันก็ต้องมีใช้กำลังบ้าง เพื่อเป็นการเตือน
ก็ดีนะคะ อยากให้คุณพูดเรื่องเหล็กไหลนี่เหมือนกัน เอาให้ชัดๆไปเลยว่าตกลง ก่อนวันเกิดเหตุเนี่ยพี่ชายคุณที่ชื่อสิงห์ ที่เป็นลูกศิษย์ตัวเอเป็นคนขายของขลังเนี่ย เข้ามาในพื้นที่จริงหรือเปล่า พูดออกมาเลยค่ะนะ พี่ชายคนที่คุณเคยไปเม้นในเฟซเขาว่า ถ้าไม่กล้าก็ต้องจนต่อไปนั่นน่ะ พูดออกมาเลยว่ามันจริงไหม แล้วนี่คุณยอมรับออกมาเองนะ ว่าคุณเป็นคนโมโหร้ายใจร้อน ด่าคนไม่เป็นหรอกด่าได้ 2-3 คำก็เปี้ยงเลยลงมือเลยดีกว่า คุณพูดเองนะ คุณบอกว่าบางครั้งมันก็ต้องใช้กำลัง ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่อง เหมือนกับที่คุณต้องใช้กำลังทุบหลังนักข่าวเพราะคุณไม่พอใจเขาใช่ไหม เหมือนกับที่คุณพลั้งมือเพราะเด็กร้องไห้แค่ขอตัดผมนิดเดียวเสือกร้องมาได้ คุณก็เลยต้องใช้กำลังเปรี้ยงไปเลยใช่ไหม ใช่หรือเปล่า นี่คุณพูดออกมาเองนะ คุณยอมรับออกมาเองว่าคุณเป็นคนใจร้อนชอบลงมือลงไม้เวลาโกรธแล้วไม่ไปเถียงไม่ไปอะไรใครหรอกลงมือเลยดีกว่าใช้กำลังเลยดีกว่า คุณพูดออกมาเองว่าใช้กำลังมันจำเป็นถ้าพูดกันไม่รู้เรื่อง สำหรับคุณการใช้กำลังทำร้ายคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องปกติ คุณตัดสินใจว่าการที่คุณทำร้ายคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องปกติพอพูดกันไม่รู้เรื่อง คุณเอาตัวเองไปตัดสินใจมันบอกว่าคุณเป็นคนที่ มองแต่ตัวเอง เล่ามาด้วยนะว่าจริงหรือเปล่า ว่าพูดไม่รู้เรื่องลุงขอตัดผมนิดเดียวแค่นี้ร้องทำไม ก็เลยบีบคอซะ ไอ้รอยที่เห็นตรงคอนั่นน่ะ มันรอยมือคุณใช่ไหม แต่เมียคุณน่ะ เอามาพูด ว่าเป็นน้าบีบ FC คุณเอาไปพูดว่าเป็นพ่อบีบ ตกลงมันรอยมือคุณใช่ไหม ก็ลุงขอแค่ตัดผมนิดเดียวทำไมหนูไม่เข้าใจล่ะลูกร้องทำไมล่ะลูก แค่นี้เองตัดผมไม่เจ็บอะไร เสือกแหกปากร้องใช่ไหม คุณก็เลยต้องบีบปาก ไม่ให้มันร้อง คุณก็เลยต้องใช้กำลัง ใช่หรือเปล่า ดิฉันตั้งคำถามนะคะ ไม่ได้ใส่ร้ายคุณนะ แต่สงสัยก็เลยถามว่าใช่แบบนี้ไหม สิ่งที่มันเกิดขึ้น ท้ายสวนยางหน้าบ้านคุณใกล้ๆกอไผ่นั่นน่ะ กอไผ่ที่ตำรวจเขาคาดว่าเป็นที่ซ่อนตัวเด็กนั่นน่ะ คุณได้ทำอย่างนี้หรือเปล่า ตอนที่คุณปรากฏตัว ในสวนยางในช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย เรื่องมันเกิดขึ้นแบบนี้หรือเปล่า จริงๆแทนที่คุณจะเอามานั่งเล่าเอาเวลามานั่งเล่า เรื่องนั้นเรื่องนี้คุณน่าจะเตรียมตัวว่าจะตอบคำถามในศาลอย่างไรดี ถ้าอัยการถามแบบนี้แบบที่ดิฉันถามว่า คุณลูกแกะโทสะเพราะเด็กร้องตกใจกลัวคุณก็เลยบีบคอบีบปากเด็กจนสิ้นสติหรือเปล่า เอาเวลาไปคิดคำตอบดีๆดีกว่าค่ะ เอาเวลาไปคิดคำตอบว่า ถ้าเขาถามว่าทำไม มีรอยนิ้วมือเด็กมีเส้นผมเส้นขนของเด็กอยู่ที่ชุดทำงานของคุณในเช้าวันนั้น แต่คุณบอกคุณไม่ได้เจอหลานเลยเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างไร ไปหาคำตอบเตรียมไว้ดีกว่าไหม ดีกว่าที่จะมานั่งไลฟ์ แย่งเวลาทองของคนอื่นเขา ไอ้พวกวงแหวนรอบนอกเนี่ยมันอดได้สติกเกอร์เพราะว่าคุณมาแย่งเวลาเขาไปเนี่ย ต่อไปมันจะไม่ตีกันเหรอเขาก็จะต้องทำมาหาแดกแต่คุณมาแย่งเขาทำมาหาแดกเนี่ย เพราะตอนนี้ถ้าออกมานั่งด่าแบบนี้มาพูดอย่างนี้เนี่ยที2 ชั่วโมงเนี่ย ได้เงินเยอะมากมีคนซื้อสติกเกอร์ให้เยอะ ได้ยอดวิวเพียบภาพ คุณต้องหาเงินแบบนี้แล้วไง ปล่อยให้คนอื่นเขาได้เงินบ้างดีจะดีกว่าไหม อดอยากปากแห้งกันน่าดูแล้วคนรอบข้างคุณน่ะ คุณเอาแต่โกยเอาโกยเอาแต่เพียงผู้เดียวแบบเนี้ย มันใช้ไม่ได้นะ เก็บเวลาเก็บพลัง ไว้ตอบคำถามในศาลดีกว่าค่ะอีกไม่นานก็ต้องถึงเวลาคุณที่จะขึ้นเบิกความ วันขึ้นเบิกความเนี่ย เอาผ้าพันแผลพันหน้าท้องไปเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะโดนซักค้านไส้แตก แล้วฐานะคุณในศาล คุณเป็นจำเลยค่ะ คุณไม่ใช่ลุงของ FC ทั้งหลายนะ เพราะฉะนั้น ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องอย่าไปใช้กำลังอย่าไปสติหลุดใช้กำลังนะ ถ้าคุณควบคุมสติไม่ได้เหมือนกับที่คุณสติแตกแล้วนั่งไลฟ์ด่าคนนู้นคนนี้หยาบคายเนี่ย ถึงขั้นพูดคำว่าไอ้เย็ดแม่เนี่ยนะ ดิฉันว่าสติคุณไม่เหลือแล้วล่ะคุมตัวเองให้ดีๆทำใจเย็นๆค่ะ ตั้งสติดีๆเพราะถ้าคุณไปหลุดอะไรในศาล รับรองได้เลยว่า คุณจะโดนอีกคดีหนึ่งเพิ่มเข้ามาแน่นอน แล้วมันจะส่อให้เห็นว่าคุณเป็นคนโมโหร้ายจริงๆตามที่เขาสั่งฟ้อง แล้วก็อย่าไปร้องไห้ฟูมฟายเหมือนลูกหมาหงิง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 ในศาลนะคะ อย่าให้เหมือนกับตอนที่อัยการส่งฟ้องวันนั้น นั่งร้องไห้เป็นบ้าเป็นหลางคุมสติอะไรไม่ได้เลยน่ะ กลัวจนขี้หดตดหักเนี่ย ร้องไห้เหมือนหมาเลยน่ะ อย่านะอย่าไปทำแบบนั้น ศาลไม่ได้ตัดสินใครที่มีน้ำตาร้องไห้หรือไม่แต่ตัดสินด้วยพยานหลักฐานและข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีข้อเท็จจริงอะไร จะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองเอาขึ้นมาสู้ค่ะอย่ามาเสียเวลานั่งด่าใครเย็ดพ่อเย็ดแม่อยู่อย่างนี้เลยนะ มันทำให้คุณดูไม่ดีแล้วคนที่คุณด่า โคตรเหง้าสักการะทั้งหลายนั่นน่ะ มันก็เป็นโคตรเหง้าสักการะของเมียคุณเองเป็นตายายที่เลี้ยงลูกมาให้คุณ ลูกสองคนตายายชุบเลี้ยงมาจนโต อย่าลืมตรงนี้ คุมสติให้ได้ค่ะ ดิฉันอวยพรให้คุณคุมสติให้ได้ ไม่งั้นคุณนั่นแหละจะนำพาความวิบัติชิบหาย ไปให้ครอบครัววิภา คุณนี่แหละที่จะนำพาความวิบัติชิบหายไปให้เมียและลูกตัวเอง